สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้เราพาเพื่อนๆของเรา โอ้โห นี่มีเอ่อ rabbit นะครับ rabbit แล้วก็โอ้โหเพื่อนๆอยู่เต็มไปหมดเลย rabbit แล้วก็เจ้า elephant ช้างน้อย นี่เจ้าช้างน้อย ช้างน้อยวิ่งไม่ได้นะ แล้วก็ horse horse ม้า ม้านี่ไปดูดิว่ามันจะวิ่งได้เปล่าหนึ่ง one two three โอ้ยวิ่งไม่ได้ one two three ดูดิ โอ้โอ้ยล้มนะครับไปได้ โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่า A dogs หมาน้อย โอ้ไป หมาน้อยขาพี่เย้ยแฮมสเตอร์ เจ้าหนูน้อย นี่เรามีเชือกจับด้วยนะ โอ้ สนุกจังเลย นี่ ว้าว เอ้ นี่เราสามารถจูงมันไปไหนก็ได้นะ นี่ เดินเดินตามหญ้าไปเลย เดินตามหญ้าไปเลย โอเค นี่มันเดินได้จริงๆนะทุกคนเนี่ย เดินที่หญ้า โหมันเดินได้ ไม่มีตัวไหนเดินได้ นี่ แล้วก็มีปลา fish ปลา โอ้ยปลา โอ้ ปลานี้ไม่ธรรมดานะ นี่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  ปลาเรามีสองตัวนะทุกคน ดูปลานี่สิ ดูนี่สิทุกคน โอ้โห พระเจ้าจอร์จยอดมากเลยทุกคนนี่เลย โอ้โห แข่งกันแล้วปลาสองตัวนี้ เจ้าหมานี่ไม่วิ่งแล้ว โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ วันหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย